โอเคฮะดวงประจำสัปดาห์เดี๋ยวจะดูอาทิตย์ละกันนะครับสำหรับดวงของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับในสัปดาห์นี้มี The Fool นะฮะ นี่โอ้ต้องบอกก่อนนะในอาทิตย์นี้นะครับให้พักผ่อนเยอะๆนะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับดูเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพร่างกายนะครับสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะในช่วงในห่วงช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เขาเรียกว่าเอ่อเอ่อเขาเรียกว่ามันเป็นการผลัดเปลี่ยนหรือมันเป็นช่วงแห่งการเริ่มต้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับการงานการเงินการลงทุนต่างๆนะของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับนะแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอาจจะเป็นบางคนเนี่ยอาจจะเป็นช่วงแห่งการพักฟื้นนะครับบางอย่างสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ถ้าเกิดในเรื่องของการงานนะช่วงนี้ต้องบอกกันเลยว่ามันอาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับการน่าเบื่อหรือว่าการทำงานที่เป็นลักษณะของรูทีนนะช่วงนี้อาจจะไม่ได้มีอะไรที่หวือหวามากนะครับสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ในห่วงช่วงนี้นะครับนะอ่ะเดี๋ยวต่อเลยนะครับสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เผื่อใครนะครับมีคำถามนะทยอยถามกันเข้ามาได้เลยนะครับอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าไพ่ของคนที่เกิดวันจันทร์อาทิตย์สักนิดนึงนะครับ ว่าหน้าไพ่ของคนที่เกิดวันจันทร์เป็นยังไงบ้างโอ้ต้องบอกก่อนนะครับอาทิตย์นี้อืมเกี่ยวกับหน้าไพ่ของคนที่เกิดวันจันทร์ใครที่รอคอยเกี่ยวกับเรื่องของงานเรื่องของโปรเจกต์นะครับหรือว่าเรื่องที่ จะต้องลงเกี่ยวกับเอกสารสัญญาในอาทิตย์นี้ถือเป็นอาทิตย์ที่ดีนะครับสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เพราะผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าใครที่เจรจาไว้ว่าจะต่อสัญญาคุยเกี่ยวกับเรื่องของสัญญาอาทิตย์นี้นะครับจะเป็นอาทิตย์เขาเรียกว่าอาทิตย์ที่ชัดเจนนะครับหรือใครที่ จะเปลี่ยนงานใหม่หรือว่ารอการสัมภาษณ์งานอาทิตย์นี้บอกเลยว่าเออเป็นอาทิตย์ที่ดีเพราะหน้าไพ่ขึ้นดีมากเลยนะอ่ามีทั้งไพ่เนี่ยไพ่ Universe นะครับแล้วก็เป็นไพ่ The Star จบท้ายอาจารย์อุ้ยมองว่าอาทิตย์นี้เป็นเกี่ยวกับเรื่องของการงานจะเด่นมากสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะครับส่วนเรื่องของเงินเนาะอาทิตย์นี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับเขาเรียกว่ามันจะมีลักษณะของเงินหมุนให้ระมัดระวังเกี่ยวกับการใช้เงินนะครับเนาะแล้วก็อาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับเงินขาดขาดช่วงนิดนึงนะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เป็นไปได้นะครับพยายาม active สำหรับเรื่องเกี่ยวกับการงานขึ้นมานะครับสถานการณ์การเงินของคนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยจะได้ดีขึ้นอ่ะใครมีคำถามถามเข้ามาได้เลยนะครับทั้งในที่อยู่หน้าเพจนะครับหมอดู ดอทคอม ตอนนี้นะครับอ่ะต่อเลยนะครับสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเข้ามาทักทายอาจารย์อุ้ยได้นะครับสำหรับคนที่เกิดวันอังคารโอ้ในอาทิตย์นี้นะครับโอ้ การเงินอาทิตย์นี้เด่นมากนะครับนะบางคนอาจจะมีรายได้มากกว่าหนึ่งทางแต่พยายามให้ manage ให้ดีใครนะครับที่รับงานฟรีแลนซ์อาจารย์อุ้ยมองว่ามีโอกาสนะครับที่จะได้งานหรือตอนนี้นะครับตัวคุณเองนะอาจจะมีงานมากกว่าหนึ่งงานใครที่ทำงานประจำอาจจะมีหัวหัวหน้าเนี่ยอาจจะเล็งเห็นในเรื่องของความสามารถก็อาจจะให้ตัวเราเนี่ยเขาเรียกว่าซ้อมนะครับซ้อมที่จะก้าวขึ้นตำแหน่งใหม่นะเขาอาจจะมี อาจจะ settle ไว้ว่าจะให้เราเป็นเขาเรียกอะไรเตรียมเราเป็นหัวหน้าอะไรอย่างเงี้ยก็เลย set project บางโปรเจกต์ให้เรารับผิดชอบนะครับนะอ่ะใครที่เข้ามาแล้วทักทายกันได้นะครับสำหรับในเพจนะอ่ะแล้วก็พยายามนะครับอีกอย่างหนึ่งเลยที่เด่นชัดนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเนาะในวันอังคารเนี่ยสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะครับมีโอกาสนะใช้เงินไปกับหนึ่งเลยเกี่ยวกับการเดินทางหรือว่าเกี่ยวกับอาหารการกินนะครับนะถามว่าเงินจะหมดไปกับอะไรช่วงนี้นะครับน่าจะหมดไปไปเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะครับหรือเกี่ยวกับการเดินทางนั่นเองนะครับสำหรับคนที่เกิดวันอังคารอ่ะต่อเลยนะครับสำหรับคนที่เกิดวันพุธ มาดูกันนะครับหน้าไพ่ของคนที่เกิดวันพุธโอ้หน้าไพ่ของคนที่เกิดวันพุธนะครับในง่วงช่วงนี้อืมต้องบอกเลยอาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงนะเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานหรือในห่วงช่วงนี้นะครับสถานการณ์การงานของเรามันอาจจะเบาขึ้นหรืออาจจะมีผู้ช่วยนะในอาทิตย์นี้ของคนที่เกิดวันวันพุธนะครับอาจจะมีผู้ช่วยเข้ามาช่วยเหลือนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการงานหรือในอาทิตย์นี้นะครับอาจจะได้ประสานงานนะอาจจะประสานงานกับเขาเรียกอะไรอาจจะเป็นคนที่เราเคยคุยไว้แล้วเขาก็กลับมาประสานงานเราต้องพูดก่อนนะครับในอาทิตย์นี้นะแต่งานบางอย่างที่ต้องรอการ commit เนี่ยอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับเพราะว่ามันอยู่ใน process ของการตรวจสอบอยู่หรือในห่วงช่วงแห่งการเปลี่ยนแปลงถ้าอาทิตย์นี้นะครับอาจารย์อุ้ยมองว่าน่าจะต้องเดินตามโปรเจกต์เดิมก่อนนะก็คือเป็นลักษณะของการที่อาจจะต้องเอาโปรเจกต์เดิมเนี่ยมาปัดฝุ่นนะครับแล้วก็มาดูข้อข้อที่เรียกว่าต้องมีการปรับเปลี่ยนงานเพราะไพ่เนี่ยมีพูดถึงเรื่องของการรอคอยแล้วก็การ meeting ถามว่างานจะสำเร็จได้เลยไหมต้องบอกก่อนว่ามันอาจจะต้องใช้เวลาเพราะมันมีไพ่เกี่ยวกับเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามามีปัจจัยหรือว่ามีเหตุผลในการตัดสินด้วยนะครับอ่ะต่อเลยฮะสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะครับ <coughs> ในอาทิตย์นี้ไพ่ของคนที่เกิดวันพฤหัสเป็นยังไง โอ้ต้องบอกก่อนนะครับอาทิตย์นี้สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสเนี่ยอาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการทำงานนะครับหรือว่าอาจจะต้องได้ทำงานโดยที่ตัวเองไม่ได้ทันตั้งตัวหรือเราไม่ได้คิดว่าอาทิตย์นี้จะมีงานแต่อาทิตย์นี้นะครับจะมีงานร้อนงานเร่งงานด่วนสำหรับคนที่เกิดวันวันพฤหัสนะครับแต่ว่างานร้อนงานเร่งงานด่วนเนี่ยมันจะเป็นงานที่แบบว่าเราสามารถเรียกเงินหรือว่าเรียกค่าตัวได้นะตอนแรกเขาจะไม่เอาเราหรอกแต่สุดท้ายก็คือกลับมาเอาเราอยู่ดีนะครับสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัส สำคัญเลยนะครับในง่วงช่วงนี้อาจจะต้องระมัดระวังนะครับเกี่ยวกับเอ่ออย่างหนึ่งเลยก็คือการตกบันไดการลื่นแขนหักขาหักหรือการซ้นนะครับหรือว่าการนอนแล้วคอเคล็ดนะสำหรับคนที่เกิดวันวันวันพฤหัสนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยนะครับนะถ้าจะเล็งในเรื่องเกี่ยวกับ โปรเจกต์ใหม่ๆนะครับหรือว่าวางแผนเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานเนี่ยหรือใครที่คิดกำลังจะเปลี่ยนงานอาจารย์อุ้ยนะครับแนะนำเกี่ยวกับวันจันทร์อังคารหน้ามีเกณฑ์ได้เกี่ยวกับงานใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่ๆเพราะงานที่คาราคาซังอยู่ตอน ตอนนี้นะครับก็คือเขาเรียกว่ามันจะจบโปรเจกต์นั้นแล้วนะครับนะสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสมีเกณฑ์ได้โชคนะครับนะได้โชคเกี่ยวกับรถบ้านเลขที่นะครับนะสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งให้ระมัดระวังก็คือเกี่ยวกับระบบฟืนระบบฟืนไฟในบ้านนะครับฟืนไฟในบ้านเราก็ช่วงนี้จะมีงานร้อนงานเร่งงานด่วนพอสมควรและอีกอย่างหนึ่งพยายามจัดสรรอารมณ์ให้ดีเพราะคนที่เกิดวันพฤหัสช่วงนี้จะหงุดหงิดง่ายนะฮะสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัส ต่อเลยฮะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะหน้าไพ่ของคนที่เกิดวันศุกร์เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวมาดูกัน หน้าไพ่ของคนที่เกิดวันศุกร์อู้ในอาทิตย์นี้นะครับอืมดีนะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการงานการเงินช่วงนี้นะครับนะเขาเรียกว่าสิ่งที่เราทำหรือว่าสิ่งที่เรารอคอยตอนนี้นะครับผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรให้การจับตาให้การแบบว่าดูแลเป็นพิเศษนะครับสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะเพราะว่าสิ่งที่คุณทำหรือว่าสิ่งที่คุณกำลังขยับขยายเนี่ยตอนนี้มันมันเขาเรียกว่าเป็นเป็นการก้าวก้าวขึ้นอีกขั้นหนึ่งหรือว่าเป็นการขยายเพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับเราถามว่าในเรื่องของการงานที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยให้การดูแลเราเป็นพิเศษนะเออพยายามดุพยายามว่าแต่อย่างที่บอกเลยนะครับเพราะเขาอยากให้เราเกิดการเปลี่ยนแปลงนะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะครับเพราะอาจารย์อุ้ยเห็นสิ่งหนึ่งของหน้าไพ่เลยเพราะมีทั้ง Hierophant แล้วก็มีทั้ง Justice ที่เป็นไพ่ที่พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการตัดสินแต่การตัดสินใจนั้นนะผู้ใหญ่ท่านไม่ได้มีการแบบดุหรือติงเรานะคือดุก็ดุจริงแต่ว่าอยากให้เรานั้นนะพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้น นะครับเพราะมองว่าสิ่งที่เราทำอยู่นั้นนะมันจะสามารถขยับขยายไปได้หรือนะครับถ้าเกิดใครที่กำลังทำงานประจำอยู่อีกส่วนหนึ่งก็คือในห่วงช่วงนี้นะครับนะอาจจะเขาเรียกว่าอะไรอาจจะมีการ cheer up เรานะครับนะไปในทิศทางที่ที่แบบดีขึ้น แล้วก็ในห่วงช่วงนี้นะครับตัวตัวงานเราเนี่ยบางทีอาจจะได้ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอาจจะต้องได้วุ่นวายกับปริมาณคนมากอาจจะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องกับเราเยอะช่วงนี้ก็พยายามบริหารจัดการอารมณ์เกี่ยวกับเรื่องของการทำงานให้ดีนะครับเนาะแล้วก็เขาเรียกว่าเน้นในเรื่องเกี่ยวกับการที่จะพัฒนาตัวเองมากขึ้นนะครับนะจะทำให้ตัวคุณเองนั้นน่ะได้มีโอกาสก็ได้โปรเจกต์ใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์อ่ะต่อเลยนะครับสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ อ่าวันเสาร์นะครับดวงประจำสัปดาห์วันเสาร์เนี่ยโอ้ ช่วงนี้นะครับวันเสาร์นะฮะเกี่ยวกับเรื่องของการงานจะเด่นโดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับระบบข้าราชการอะไรแล้วก็งานที่เกี่ยวข้องกับการก่อสร้างงานอะไรที่เป็นเกี่ยวกับการเริ่มต้นนะครับช่วงนี้บอกเลยว่าคนวันเสาร์เนี่ยอาจจะต้องได้มีโอกาสที่ทำงานที่เกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับสายมูจะดีนะในห่วงช่วงนี้นะครับการมูหรือว่าช่วงนี้ถ้ามีโอกาสไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานเพราะว่าช่วงนี้มีโอกาสได้ทำงานที่เกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่โดยเฉพาะผู้ชายอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องตรงนั้นนะครับแต่การทำตรงนี้พูดเลยว่ามีโอกาสไปในทิศทางที่ดีเพราะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเริ่มต้น ต้องพูดก่อนว่าสถานการณ์การงานตอนนี้ของคนที่เกิดวันเสาร์เนี่ยอาจารย์อุ้ยมองว่า สิ่งหนึ่งเลยนะครับก็คือ ในห่วงช่วงนี้เราอาจจะต้องได้เขาเรียกอะไรใช้ความคิดใช้ energy ตัวเองพอสมควรถามว่าแล้วงานเนี่ยมันจะสามารถลุล่วงไปได้ด้วยดีไหมต้องบอกว่าให้ใช้เซนส์นะในการคิดเพราะเหมือนตัวเราเนี่ยมีความเขาเรียกว่าอะไรเหมือนเรารู้อยู่แล้วว่าลักษณะมันจะเป็นแบบไหนพยายามใช้เซนส์ในการทำงานนะครับอย่าพยายามใช้แบบความหงุดหงิดให้พยายามแบบอารมณ์ดีๆในการทำงานเราถึงจะได้งานที่ดีเพราะบางอย่างเนี่ยเหมือนว่าเราเราไปกดดันตัวเองไปไปเครียดไปเนี่ยบางทีมันเลยทำให้ตัวเรานั้นน่ะไม่ได้ไอเดียที่ดีหรือว่าไม่ได้ในสิ่งที่ที่เรากำลังต้องการส่วนใครที่เล็งในเรื่องเกี่ยวกับการทำงานใหม่การสมัครงานต้องบอกว่ามีเกณฑ์ได้งานใหม่นะครับในช่วงของจันทร์อังคารหน้าแต่นะครับแต่งานที่ได้เนี่ยมันอาจจะเป็นงานในลักษณะเก่าลักษณะเดิมนะครับเนาะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะครับอ่ะดวงประจำสัปดาห์ของคนที่เกิดแต่ละวันเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับเนาะแต่เดี๋ยวอย่างที่บอกแหละครับว่าดูดวงประจำสัปดาห์เนี่ยอาจารย์อุ้ยไม่ได้เจาะจงเพียงเพียงใครผู้เดียวนะครับนะต้องบอกก่อนว่าเราดูภาพรวมนะครับนะจะเป็นดวงอาทิตย์ต่ออาทิตย์นะครับอ่ะ